สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะสู่รายการ Refresh Life นะคะ เป็นรายการที่ฟื้นฟูจิตใจจิตวิญญาณของพี่น้องธรรมิกชนนะคะ เป็นรายการที่จะทำให้เราเป็นคริสเตียนที่มีความสดชื่นอยู่ในทุกๆวัน นะแล้วในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่หัวข้อเราจะรับมือกับการถูกปฏิเสธได้อย่างไรนะคะ ไม่มีใครที่ในโลกนี้ไม่เคยถูกปฏิเสธค่ะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะคะจะเป็นราชาหรือเป็นขอทานนะคะคนมั่งมีหรือคนยากจนนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเกิดที่ชาติไหนเผ่าพันธุ์ไหนไม่มีใครที่ไม่เคยถูกปฏิเสธมาก่อนนะคะ ก่อนคริสตกาลนะคะประมาณสี่ร้อย แปดสิบกว่าปีนะคะมีที่เมืองเปอร์ที่ อาณาจักรเปอร์เซียนะคะกษัตริย์ของเปอร์เซียก็คืออาหาสุเอรัส เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งแล้วก็รุ่งเรืองมากนะคะเป็นนักรบ ร่ำรวยมากได้จัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลยนะคะจัดงานเลี้ยงเพื่อจะ ระดมพลในการออกรบครั้งต่อไปแล้วก็จัดงานเลี้ยงเพื่อบ่งบอกถึงแสนยานุภาพของกษัตริย์และก็ทหารของพระองค์ แล้วขณะที่พระองค์ มึนเมาเต็มที่อยู่กับข้าราชบริพารหรือเหล่าทหารหาญนะคะก็อวดถึงทรัพย์สินต่างๆที่มีที่ได้มา แล้วก็หนึ่งในนั้นที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าของอาหาสุเอรัสก็คือพระราชินีวัชที เป็นพระราชินีของอาหาสุเอรัสซึ่งสวยงามมากนะคะ แล้วพระราชาก็ คิดกันขึ้นมาว่าน่าจะให้พระราชินีมาอวดโฉมให้กับขุนพลทหารต่างๆได้ยนโฉมพระราชินีผู้สิริโฉมงดงามนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าราชินีปฏิเสธกษัตริย์ไม่ยอมมาเผยตัวนะคะ การปฏิเสธสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงแต่สำหรับบางคนเนี่ยเมื่อถูกปฏิเสธเขารับไม่ได้เหมือนอาหาสุเอรัสเนี่ยนะคะ พระองค์รับไม่ได้ที่พระราชินีปฏิเสธการเชื้อเชิญของพระองค์และสุดท้ายพระองค์ก็ปลดพระนางวัชทีเนี่ยจากการเป็นราชินีแห่งเปอร์เซียนะคะนี่คือเป็นการบ่งบอกหรือการแสดงออกมาว่าราชาองค์นี้ ยอมรับไม่ได้ในการถูกปฏิเสธนะคะ ในเมื่อเอ่อการถูกปฏิเสธเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาบางคนอาจจะเป็นเรื่องร้ายแรงหรือคุณผู้ฟังท่านใดอาจจะกำลังถูกปฏิเสธอยู่นะคะเราจะมาดูว่าเราจะรับมือกับการถูกปฏิเสธอย่างไรได้นะคะ สิ่งหนึ่งนะที่เราจะรับมือกับการถูกปฏิเสธก็คือว่าให้เราสำรวจความรู้สึกของเราสำรวจความรู้สึกของตนเองก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงแย่เมื่อเราถูกปฏิเสธทำไมจิตใจของเราถึงรู้สึกไม่ดีโกรธโมโหห่อเหี่ยวหรือซึมเศร้านะคะทำไมเราต้องเจ็บปวดเวลาเราถูกปฏิเสธ เพราะว่าเราไม่มีค่าใช่ไหม หลายคนก็ถามว่าเราไม่มีค่าพอใช่ไหมเราถึงถูกปฏิเสธเพื่อนปฏิเสธเราครอบครัวปฏิเสธเรานะคะแม้กระทั่งก็ไปสมัครงานเราก็บางทีเราก็ถูกปฏิเสธหรือคนรักที่ปฏิเสธเราเราเป็นคนไร้ค่าหรือไม่หลายคนอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองเช่นนี้ แต่หนุนใจนะคะว่า จริงๆการถูกปฏิเสธนะคะไม่ว่าจะครั้งหนึ่งหรือสองครั้งหรือสิบครั้ง ไม่ได้หมายความว่าเราไร้ค่านะคะการที่คนตอบรับเราหรือปฏิเสธเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีค่าหรือว่าเราไร้ค่าให้เราสำรวจจิตใจของเราแล้วก็คิดถึงความเป็นจริงนะคะว่าคุณค่าก็คือคุณค่านะคะไม่มีอะไรมาลดลดคุณค่าในชีวิตของเราได้นะคะ เมื่อเราถูกปฏิเสธเราควรจะทำอะไรอีกคะนะคะประการที่สองคือว่าให้เราข้ามผ่านความเจ็บปวด รวดเร็วนะคะข้ามมันอย่างรวดเร็วอย่าไปอย่าไปจดจ่อหรือแช่หรือจมปลักอยู่กับสิ่งที่คนอื่นทำต่อเราหรือปฏิเสธเรานะคะ การถูกปฏิเสธนั้นยอมรับว่ามันเป็นเรื่องเจ็บปวดอย่างที่เราคุยกันนะคะแต่หากเรายอมให้ความเจ็บปวดมันเนิ่นนานออกไปอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นรากขมขื่นนะคะ พี่น้องอาจจะกลายเป็นรากขมขื่นหรือ เกิดเรียกว่าใจขมขื่นขึ้นมามันไม่ได้ขมขื่นที่ใครนะคะ กลับมาขมขื่นที่ตัวเราเองซึ่งไม่ยุติธรรมเลยนะคะคนอื่นทำกับเราพอแล้วนะแต่เรายังทำกับตัวเองด้วยการเก็บการกระทำของคนเหล่านั้นไว้ก่อเกิดเป็นรากขมขื่นลึกๆซ่อนอยู่ในใจของเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบห้าบอกว่า จงระวังให้ดีอย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมานะคะ ทำความยุ่งยากให้ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไป รากขมขื่นนะคะจากการถูกปฏิเสธเกิดเป็นรากขมขื่นแล้วต่อมาก็ทำให้ชีวิตของเราเสียไปซึ่งไม่ไม่โอเคเลยค่ะถ้ามันจะส่งผลกระทบกับชีวิตของเราขนาดนั้น การปฏิเสธก็เป็นเพียงปฏิเสธนะคะไม่ได้มีอะไรมาก ในพระธรรมฮีบรูเนี่ยทำให้เราเห็นว่าความเจ็บปวดทางจิตใจอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้เห็นไหมคะ เราอาจจะเกิดความเจ็บป่วยก็ได้เกิดจากการถูกปฏิเสธเกิดรากขมขื่นขึ้นมานะคะอาจจะส่งผลมาที่ร่างกายของเราอาจจะทำให้เราเอ่อ อ่อนแอหรืออ่อนกำลังไปนะคะประการที่สามนะเมื่อเราถูกปฏิเสธเราจะทำยังไงดีคะ ประการที่สามคืออย่าขาดความนับถือในตนเอง อันนี้ ชอบมากเลยค่ะ อย่าขาดความนับถือในตัวเราคนอื่นอาจจะไม่เชื่อใจเราไม่นับถือเราแต่แต่เรายังคงนับถือตัวเองนะคะ การถูกปฏิเสธสามารถทำลายความนับถือในตัวของท่านได้ต้องระวังนะคะส่งผลให้ท่านตัดตำหนิตนเองในความผิดพลาดนั้นและทำให้ท่านเชื่อว่าตนเองไม่มีทางประสบความสำเร็จหรือไม่มีความสุขนะคะ การถูกปฏิเสธปฏิเสธมันเป็นเรื่องเล็กๆนะคะคน คนมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์นะคะที่จะตัดสินเอ้ยจะปฏิเสธเราแต่เราอย่าซ้ำเติมตัวเองนะคะทำให้เกิดความไม่นับถือในตนเอง เราจะไม่ซ้ำเติมตัวเองเอเมนนะคะเราจะไม่ทับถมตัวเองไม่แช่งด่าตนเองนะคะแต่เราจะปลอบประโลมจิตใจของเรานะคะปลอบประโลมใจเราให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้คือให้กำลังใจ ในทุกๆวันกับตัวเองเข้าไว้นะคะ สิ่งนี้ที่เราจะจะไม่ทำก็คือเราจะไม่ทับถมตนเองแต่เราจะให้เกียรติตนเองให้กำลังใจตนเองนับถือตัวเองให้มากขึ้นไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วยนะคะอย่าไปเปรียบเทียบว่าคนนั้นเก่งกว่าเราดีกว่าเราสวยกว่าเราหล่อกว่าเราอย่าไปเปรียบเทียบค่ะมันเป็นเรื่องที่ขาดความเข้าใจจริงๆถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างนั้นนะแล้วก็ การนับถือตนเองยังไงเราจะนับถือตนเองได้ยังไงก็คือมองหาจุดดีหรือจุดเด่นในตัวในตัวของท่านเองนะคะท่านมีจุดเด่นอะไรที่คนอื่นไม่มีนะคะคนอื่นมีจุดเด่นอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าแต่เราล่ะเราก็มีจุดเด่นเหมือนกันนะคะถ้าเรามองหาจุดเด่นในตัวเราข้อดีในตัวเราศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราพบศักยภาพหรือข้อเด่นของเราวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ดึงมันออกมาแล้วก็เฉิดฉายนะคะไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันนะคะ นี่คือว่าเราจะ ให้การนับถือตนเองนะประการที่สามมาประการที่สี่นะคะประการที่สี่ก็คือการให้อภัย ให้อภัยใครบ้างให้อภัยคนที่ปฏิเสธเราให้อภัยอะไรให้อภัยตัวเราด้วย เวลาที่ท่านรู้สึกเจ็บปวดผิดหวังจากการถูกปฏิเสธนะคะสิ่งที่ท่านควรจะทำในการถูกปฏิเสธก็คือการให้อภัยให้อภัยกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในการปฏิเสธนั้นนะคะ พระเยซูก็ถูกปฏิเสธนะคะ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่ใช่ว่าพระองค์จะไม่เคยถูกปฏิเสธนะคะในที่เมืองนาซาเรตเนี่ยเมื่อพระองค์ไปประกาศเรื่องของพระเจ้าชาวเมืองนาซาเรตปฏิเสธพระองค์แล้วก็บอกพระองค์ว่าเป็นแค่ลูกช่างไม้ ไม่เห็นมีดีอะไรเลยจะไม่ยอมรับ สิ่งที่พระเยซูได้นำเข้าไปสู่ชีวิตของพวกเขาไม่เพียงที่เขาจะปฏิเสธพระเยซูเท่านั้นนะคะเขา พยายามจะฆ่าพระองค์ด้วยพยายามนำพระองค์ไปที่หน้าผาแล้วก็จะผลักพระองค์ให้ตกหน้าผาคือพูดง่ายๆก็คือให้ตายอ่ะนะไม่เพียงถูกปฏิเสธเท่านั้นแล้วก็พระองค์ไปช่วยชายคนหนึ่งที่เมืองเกราชานะคะผู้ชายคนนี้ถูกผีสิงถูกผีเข้าแล้วเมื่อพระเยซูไปพระเยซูขับผีออกจากจากชายคนนี้แล้วชายคนนี้ก็มีสติกลับมานะคะกลับสู่สภาพดีแต่ชาวเมืองเกราชาก็ไม่ต้อนรับพระเยซูนะคะระหว่างคนที่ ถูกผีสิงกับสุกรที่ผีเหล่านั้นเข้าไปสิงเนี่ยแล้วก็ตกหน้าผาตายอ่ะเขาบอกพระเยซูทำให้เขาเสียหายด้านทรัพย์สินเขาไม่ได้มองที่คนเขามองว่าพระเยซูทำให้เขาเสียหายด้านทรัพย์สินเขาก็ปฏิเสธพระเยซูนะคะเขาไม่สนใจสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อมนุษยชาตินะคะเขาก็ผลักไสพระเยซูขับไล่พระเยซู มีคนหนึ่งปฏิเสธพระเยซูคนนี้ชื่อเสียงโด่งดังมากคือเปโตร เปโตรเนี่ยนะคะติดสอยห้อยตามพระเยซูไปทุกที่เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันกินนอนด้วยกันสุขหรือทุกข์ร่วมกันนะคะแต่มีอยู่วันหนึ่งเมื่อทหารชาวโรมมาจับพระเยซูไปเพื่อจะตรึงหรือเพื่อจะประหารชีวิต เปโตรเปโตรเกิดความกลัว นะคะความกลัวนี้ทำให้เขาลืมสัมพันธภาพกับพระเยซูทั้งหมดเลยเขาปฏิเสธพระเยซูครั้งแล้วครั้งเล่าในพระคัมภีร์บอกว่าสามครั้งนะคะเขาปฏิเสธพระองค์นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้คือไม่รู้จักกับพระเยซูนะเป็นการปฏิเสธซึ่งน่าเศร้า น่าเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับศิษย์อาจารย์ที่ปฏิเสธกันเพราะนั้น พระเยซูก็ถูกปฏิเสธการถูกปฏิเสธของพระเยซูก็รุนแรงร้ายแรงกระทบทั้งร่างกายแล้วก็กระทบทั้งจิตใจนะคะแต่พระเยซูไม่ยอมให้การถูกปฏิเสธนั้นหยุดในการทำภารกิจของพระองค์พระองค์ยังคงมุ่งหน้าต่อไปรับใช้พระเจ้าต่อไปทำดีต่อไป รักษาคนเจ็บคนป่วยประกาศเรื่องอาณาจักรหรือแผ่นดินของพระเจ้าต่อไปพระเยซูไม่ได้หยุดเมื่อถูกปฏิเสธพระเยซูไม่ได้เลิกทำไม่ได้เลิกรับใช้พระเจ้าเมื่อถูกปฏิเสธแต่ตรงกันข้ามพระองค์ก้าวผ่านการถูกปฏิเสธนั้นไปอย่างจิตใจสงบและก็มีสันติสุข นะคะเราสามารถเลียนแบบพระเยซูได้นะคะเพราะว่าในแต่ละวันเราทุกคนจะถูกปฏิเสธค่ะ ไม่ว่าคุณอาจจะถูกปฏิเสธหรือว่าตัวดิฉันอาจจะถูกปฏิเสธนะเราบางทีเราก็ปฏิเสธคนอื่นนะคะเราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นสมหวังในความปรารถนาของเขาเสมอไปเพราะฉะนั้นการถูกปฏิเสธไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนวัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวนะคะมีโอกาสจะพบได้ทั้งสิ้นคือการถูกปฏิเสธแต่เราอย่าให้การถูกปฏิเสธนั้นมาหยุดชีวิตของเราและทำให้เราไม่ก้าวต่อไปในการที่จะประกอบการดีนะคะหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะว่าการถูกปฏิเสธสำหรับบางคนก็เป็นเรื่องใหญ่อาหาสุเอรัสเนี่ยนะคะ กษัตริย์แห่งเปอร์เซียเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะเรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีขนาดภริยานะที่อยู่กินกันมาพระองค์ยังสามารถปลดจากในฐานะราชินีได้นะคะแต่สำหรับพระเยซูการถูกปฏิเสธเป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ เป็นเรื่องที่มองผ่านมองข้ามกันได้และเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตสำหรับพระเยซู การถูกปฏิเสธนะคะสำหรับมุมมองของของ รายการนี้มุมมองของดิฉันนะคะคือ อาจเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณและดิฉันเนี่ยได้ปรับปรุงแนวทางชีวิตถ้าเราถูกปฏิเสธอาจจะอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะพิจารณาตนเองแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาชีวิตของเรานะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการถูกปฏิเสธอาจจะทำให้เราเจ็บปวดแต่มันก็สามารถนำมาปรับปรุงชีวิตของเราพัฒนาชีวิตของเรา แต่หาก เรา ใช้โอกาสในการถูกปฏิเสธมาทับถมตนเองนะคะมาทำลายตนเองก็ถือว่ามันมัน มันเสียโอกาสมากๆเลยนะคะให้เราค้นหาจุดเปลี่ยนของชีวิตเมื่อเราถูกปฏิเสธวิธีที่เราจะปฏิบัตินะคะค้นหาจุดเปลี่ยนของชีวิตพัฒนาส่วนที่เราอาจจะละเลยมานานแล้วเราไม่สนใจข้อดีของเรานะคะส่วนที่เรามองข้ามมาตลอดแล้วให้เรากลับไปดูไปพัฒนาให้เป็นจุดเด่นในชีวิตของเราได้การถูกปฏิเสธนะคะบางครั้งบางเหตุการณ์ก็ทำให้บางคนกลายเป็นคนฉลาดก็มีนะคะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะ สาธุการแด่พระเจ้า ในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เยียวยาจิตใจของพวกเรา ขอพระองค์ชำระจิตใจของพวกเราที่มีความเศร้าหมองมีความเสียใจ มีความเสียความรู้สึกพระองค์เจ้าค่ะขาดความมั่นใจในตนเองรู้สึกแย่และทับถมตนเองเกิดจากการที่ถูกปฏิเสธ แล้วในเวลานี้ขอพระองค์ทรงนำความรู้สึกแย่ๆออกจากหัวใจของพวกเราทุกคนพระเจ้า การถูกปฏิเสธให้เราเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในปุถุชนคนทั่วๆไปพระองค์เจ้าค่ะแต่ให้เรานำการถูกปฏิเสธนั้นมาพิจารณาตัวเราพระองค์เจ้าค่ะจุดด้อยจุดอ่อนตรงไหนที่เราควรจะพัฒนาให้ดีขึ้นแทนที่เราจะเสียใจแต่เรากลับนำสิ่งเหล่านี้มาขบคิดมาคิดเพื่อปรับปรุงแก้ไขตัวเองต่อไปขออวยพรและเยียวยารักษาจิตใจของเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพระเจ้าที่เราจะระมัดระวังในการที่จะปฏิเสธผู้อื่นด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้เราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างอ่อนโยนและสุภาพจะไม่สร้างบาดแผลไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้หนึ่งผู้ใดพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเยซูที่เป็นแบบอย่างแห่งการถูกปฏิเสธให้เราได้รู้ว่าการถูกปฏิเสธนั้นจะเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆคนไม่มีใครที่จะพ้นหรือหลีกเลี่ยงไปได้พระองค์เจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับบทเรียนหรือข้อคิดเหล่านี้ที่มาถึงชีวิตของเราเราโมทนาขอบพระคุณพระองค์ขอรับการเปลี่ยนแปลงรับความช่วยเหลือรับการเยียวยาจากพระองค์ในเวลานี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน เช่นเคยนะคะหากรายการนี้หนุนจิตชูใจคุณผู้ฟังท่านใดนะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะคะแล้วก็แชร์ต่อๆนะคะไปยังเพื่อนฝูงของเราญาติพี่น้องของเราแล้วก็การกดติดตามและกดกระดิ่งจะเป็นเหตุให้ท่านได้รับข้อมูลอย่างต่อเนื่องจากรายการ Refresh Life นะคะสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ